ก้มกราบองค์พระพุทธา เมตตา แผ่ลงมาสู่ห้องดวงใจ ดวงจิตพ่อเลิศวิไล นำพาไป สู่ทางแห่งปัญญา วิมุตติธรรม เป็นสิ่งเลอล้ำค่า ธรรมะพระศาสดานำพาสู่พระนิพพาน
อย่างบางองค์เนี่ยนะอย่างเขามาเคยรู้จักพระบางรูปเนี่ย ท่านก็พูดซะจนวัดเนี่ยแตกกระจายหมดแตกเป็นไม่รู้กี่เสียงว่างั้นเถอะแทบจะว่าถ้ามีสิบองค์ก็แตกสิบชิ้นว่างั้นนะนะ ในที่สุดท่านก็เดือดร้อนเร่าเร่าเพราะอะไรเพราะอกุศลที่ทำไปแล้วเนี่ยนำมาซึ่งความเดือดร้อนใจเป็นที่สุดเนี่ยนะเพราะรู้อยู่แล้วว่าเจตนาของตนนั้นน่ะพูดเพื่ออะไรพูดทำไมเนี่ยนะมันก็ ก็อันตรายเพราะเมตตาวจีกรรมนี้สำคัญมากทั้งต่อหน้าและลับหลังเพราะปัญหาสังคมทั้งหลายแหละที่มีปัญหาไม่มีจบมีสิ้นก็เนื่องจาก เนี่ยปิสุนาวาจาคือขาดเมตตาวจีกรรมพูดถึงอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะเพื่อเพื่อความมันน้ำลายตัวเองก็ช่างเถอะหรือจะพูดให้เขาแตกแยกก็ช่างเถอะแต่ว่าในที่สุดก็คือความสมัครสมานสามัคคีเป็นต้นก็ไม่มีเมื่อไม่มีความสามัคคีกันเนี่ยนะแทนที่จะมาสนทนาเรื่องสมถวิปัสสนาทุกคนก็จะมีความเลวของอีกฝ่ายหนึ่งมาเป็นอารมณ์นะก็คือทุกคนก็พยายามเก็บความเลวของอีกฝ่ายหนึ่งเอาไว้ในใจมันเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งคิดถึงอีกฝ่ายหนึ่งก็ไล่เลยว่าเลวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอีกฝ่ายหนึ่งก็จำได้อีกฝ่ายหนึ่งก็เลวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอีกฝ่ายหนึ่งก็คนคาบข่าวก็ขาบคาบไปบอกอีกฝั่งหนึ่งว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขาบอกว่าฝั่งเนี้ยเลวหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็คาบอีกฝั่งหนึ่งไปบอกอีกฝั่งหนึ่งก็เลย ในที่สุดเนี่ยเรื่องมันจริงๆอ่ะมันนิดเดียวก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเรียกว่ามันลุกลามเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ไปดึงหลายๆสิบเรื่องมาปนกัน นะดึงไปดึงมาก็เลยชวนกันมาโน่นไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ ที่ไหนเอ่ยเนี่ยนะก็ไม่ใช่ไม่ใช่พรหมโลกแน่นอนเนี่ยนะ ถ้าแต่แต่ถ้าเป็นเมตตาวจีกรรมเนี่ยนะจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่พรหมโลกว่างั้นนะนะเพราะอะไรเพราะทุกฝ่ายมีเมตตาอยู่ด้วยวิหารธรรมคือเมตตาก็ไปเจอกันในสถานที่ดีเนี่ยแต่ถ้าไม่มีเมตตาก็ไปเจอกันในที่ที่ที่ โลกซึ่งไร้เมตตาสิ้นดีเนี่ยแต่ก็เป็นนะบางคนเนี่ยเวลาเวลาอกุศลกรรมเหล่านี้มันให้ผลเนี่ย มีแต่ความแตกแยกเลยนะมีแต่ความไร้ความสมัครสมานสามัคคีมีไม่มีความปรองดองอะไรกันเลยเนี่ยนะแล้วก็ยิ่งถ้าเหมือนกับว่าถ้าไปเป็นหัวหน้าก็เป็นหัวหน้าของคนแตกแยกว่างั้นเถอะไปเป็นหัวหน้าคนแตกแยกแล้วชักชวนให้สามัคคีชวนคนนี้ก็ไปทะเลาะขัดกับคนโน้นชวนคนโน้นก็ขัดกับคนนี้กลายเป็นผู้นำองค์กรที่ไม่มีเสถียรภาพอะไรเลยไม่มีความมั่นคงอะไรเลยเพราะแต่ละคนขาดเมตตาซึ่งกันและกันพูดถึงกันและกันด้วย คือเขาก็เลวมันปกติของเขาแล้วล่ะเชื่อเถอะว่าเราไม่ได้อยู่ในแวดวงสังคมของพระอริยเจ้า เราไม่ได้อยู่ในแวดวงของคนที่บริสุทธิ์ผุดผ่องคนดีจริงบริสุทธิ์จริงอ่ะคือพระพุทธเจ้าพระอริยสาวกทั้งหลายท่านเหล่านั้นดีจริง แต่เนื่องจากว่าสังคมในในอย่างปัจจุบันเนี่ยมันก็มีเลวคนละอย่างสองอย่างเราต้องไม่ไม่ลืมว่าเราในอยู่แวดวงคนป่วยทางร่างกายและจิตใจเราอยู่เรียกว่าอยู่กับคนที่ยังเป็นอกุศลอยู่การที่เขาเป็นอกุศลก็เป็นเรื่องธรรมดาของเขาเป็นเรื่องปกติของเขาแต่ไม่ใช่เป็นหัวข้อที่กลายเป็นว่าหัวข้อมาสร้างความแตกแยกเนี่ยนะเป็นหัวข้อที่มาพูดเพื่อที่จะได้ว่าโอ้อีกฝ่ายหนึ่งเลวมากคบไม่ได้โดยประการทั้งปวง เนี่ยไอ้คนพูดนี่แหละคบไม่ได้ด้วยเหมือนกันนะนะก็กลายเป็นว่าเอาไปเอามาตัวเองก็หมดสภาพเนี่ยนะก็หนักๆเข้าก็มองหน้ากันไม่ติดไม่มีคนที่พอที่จะเห็นใจซึ่งกันและกันอ่าก็จะกลายเป็นองค์กรที่ขาดความหวังดีขาดความปรารถนาดีแก่กันและกันนั้น เรื่องเมตตาเนี่ยนะคำพูดที่ประกอบไปด้วยเมตตาพูดแล้วอีกฝ่ายหนึ่งได้รับประโยชน์หรือสูญเสียผลประโยชน์เนี่ยตรงนี้เราต้องใคร่ครวญให้ดีว่าเราพูดอย่างนี้แล้วประโยชน์โลกนี้เขาได้ไหม ถ้าเราพูดเช่นนี้ไปแล้วเขาจะได้รับประโยชน์โลกหน้าไหมหรือเขาเสียหายประโยชน์โลกหน้าพูดอย่างนี้แล้วทำให้เขาไปสวรรค์ไปนิพพานได้อย่างไรเนี่ยนะคนฟังได้เป็นไปเพื่อสวรรค์นิพพานไหมแล้วเราพูดเองเราได้ประโยชน์โลกนี้อย่างไรได้รับประโยชน์โลกหน้าอย่างไรประโยชน์อย่างยิ่งอย่างไรเพราะต้องทบทวนเช็คตรวจสอบสิ่งที่เราพูดออกไปเนี่ยนะเพราะคำพูดบางคำเนี่ยนะเวลามันให้ผลออกมาเนี่ยจ่ายไม่รู้จ่ายเท่าไหร่หมายความว่า โทษฐานเหล่านั้นบางทีก็ตีเป็นเงินเป็นทองไม่ได้เลยเนี่ยนะเพราะเพราะคำพูดเนี่ยอย่าลืมว่า ทรัพย์ทั้งหลายเนี่ยโดยเฉพาะอริยทรัพย์ไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอกอยู่ที่กายอยู่ที่วาจาอยู่ที่ใจของเราทั้งหลายถ้าเราจะรักษาอริยทรัพย์ก็รักษาที่วาจานี่แหละมันคำพูดมันก็มีอยู่สองอย่างถ้าเปล่งออกมาเออหนึ่งคำเนี่ยจะเออจะอ้าจะอืมจะอะไรก็ช่างเหอะมันมีอยู่สองอย่างบุญกับบาป นะถ้าบาปมันสูญเสียขนาดไหนถ้าบุญมีคุณค่าขนาดไหนเพราะถ้าหากว่าเราพูดคำพูดที่ประกอบด้วยวจีทุจริตเป็นคำพูดที่เป็นอกุศลเป็นบาปเนี่ยนะ เป็นสิ่งที่มีโทษเราเองก็เรียกว่าขาดเมตตาต่อตัวเองเพราะอะไรเพราะเป็นคนที่โยนความทุกข์ให้แก่ตัวเองในอนาคตตัดตัดความสุขแห่งตัวเองในอนาคตต่อไปเพราะโลกสังสารวัฏเนี่ยนะมันเป็นการโลดเล่นไปเนี่ยนะมันไม่มีการหยุดอยู่กับที่เพราะสิ่งใดที่เราสะท้อนออกไปตรงนี้คือต้นน้ำของอนาคตเนี่ยนะต้นน้ำของอนาคตสิ่งที่ทำคำที่พูดวันนี้เนี่ยคือผลผลิต อะไรนะคือเหตุที่จะได้รับผลผลิตในครั้งต่อต่อไปเพราะถ้าเรา พูดคำพูดที่ไม่ดี นะพูดคำพูดที่เป็นทุจริตกรรมทั้งหลายใครหนอเป็นผู้ได้รับเนี่ยนะใครหนอเป็นผู้ที่เดือดร้อนทำไมเราต้องสร้างความเจ็บปวดให้แก่ตัวเองในอนาคตเนี่ยนะมันผู้ใดสร้างความเจ็บปวดให้แก่ผู้อื่นเช่นใด สิ่งเหล่านั้นจะไปไหนจริงๆแล้วโลกของแต่ละคนเนี่ยเหมือนอยู่ในกระเปาะกระฟองไข่ กระเปาะไข่เนี่ยนะ แล้วก็เป็นสะท้อนอะไรออกไปข้างนอกสิ่งนั้นสะท้อนกลับมาหาตัวหมดเลยเหมือนเขาเรียกว่าซัดถ้าซัดดอกไม้ทวนลมเนี่ยนะกำโปรยดอกมะลิทวนลมเนี่ยดอกมะลิก็ตกมาใส่ ตัวถามว่าถ้าจับฝุ่นละอองทวนลมล่ะ ฝุ่นละอองก็มาเข้าตัวถ้าหากว่าโปรยสิ่งใดออกไปสิ่งนั้นก็จะย้อนเข้ามาหาตัวถ้าโปรยบาปออกไปผลแห่งบาปก็สะท้อนมาหาตัวถ้าโปรยบุญออกไปผลแห่งบุญก็สะท้อนกลับเข้ามาหาตัวเพราะถ้าเราอยากได้รับสิ่งใดเราก็มาไต่สวนเหตุว่าเหตุเราทำแก่ ทำที่สมควรแก่ผลไหมถ้าหากว่าเราปรารถนาให้ผู้อื่นพูดกับเราด้วยเมตตาวจีกรรม คนอื่นน่าจะพูดกับเราดีๆบ้างแล้วเราเคยพูดดีกับใครบ้าง นะเพราะบุญก็คือบุญบาปก็คือบาปนั้นบุญบาปไม่ไร้ไปจากโลกไม่หายไปจากโลกเพราะโลกนี้โดยเฉพาะคำว่าสัตว์โลกเป็นที่ดูแห่งผลบุญผลบาปเป็นที่ดูการทำบุญทำบาปเป็นที่ดูทำบุญทำบาปทางกายวาจาใจเป็นที่ ดูว่าเขาได้รับวิบากเช่นไรวิบากที่แตกต่างกันก็แปลว่าทำเหตุมาแตกต่างกันผลแห่งการกระทำใหม่ๆที่แตกต่างกันก็บอกว่าอนาคตต่อไปก็ไม่เหมือนกันเนี่ยนะ เรื่องเมตตานี่สำคัญมากเพราะถ้าเราจะชวนใครก็ชวนชวนในสิ่งที่มีประโยชน์แก่เขาจริงทั้งโลกนี้โลกหน้าและประโยชน์อย่างยิ่งนั่นแหละเรียกว่าเมตตาวจีกรรมเนี่ยนะอย่างชักชวนกันไปทำบุญนะชักชวนกันขยันหมั่นเพียรในการประกอบอาชีพนะอยู่ในสัมมาอาชีพชักชวนกันประกอบในการเจริญมงคลชักชวนกันในการเจริญคุณธรรมทั้งหลายเนี่ยนะชักชวนในการฟังธรรมเป็นต้นอันนั้นก็เป็นเมตตาวจีกรรม ส่วนเมตตามโนกรรม ภิกษุก็ลุกขึ้นแต่เช้าปฏิบัติสรีระทำวัดที่ลานพระเจดีย์เป็นต้นนั่งเหนืออาสนะที่สงัดคิดว่าขอภิกษุทั้งหลายในวัดนี้จงเป็นผู้มีความสุขไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนเป็นต้น นี่เรียกว่าเมตตามโนกรรม คิดให้คนอื่นมีความสุขนะขอให้ทั้งวัดเนี่ยนะอยู่กันอย่างมีความสุขนะทุกทั้งวัดเนี่ยอย่าได้มีเวรกันอย่าได้ผูกอาฆาตพยาบาทอย่าจองร้างจองล้างจองผลาญกันเลยอย่านำความทุกข์ให้แก่กันและกันเลยทุกคนเนี่ยช่วยกันแสวงหาความสุขให้แก่กันและกันเถอะนะเรียกว่าหวังแต่ความสุขหวังแต่ความเจริญแก่ ทั้งวัดว่างั้นอันนี้เรียกว่าเป็นเมตตามโนกรรมนั่งคิดให้ทุกคนมีความสุข นั่งคิดให้ทุกคนเนี่ยได้รับแต่ความเจริญนะสมมติถ้าหากว่าเราจะเจริญเมตตามโนกรรมต่อผู้ที่มาฟังธรรมเนี่ยนะอย่างต่อหน้าหรือลับหลังก็ตามก็มานั่งคิดว่าขอให้ทุกคนฟังอย่างมีความสุขนะขอให้ทุกคนฟังด้วยความสบายใจนะขอให้ฟังแล้วเข้ารู้เข้าเกิดความรู้เกิดความเข้าใจขอให้สิ่งที่ฟังแล้วนำเอาไปใช้ได้เอาไปปฏิบัติได้ในชีวิตที่เป็นจริงแล้วก็ขอให้สิ่งที่เอาไปปฏิบัติเนี่ยประสบแต่ความสุขความเจริญปราศจุปราศจากทุกโศกโรคเวรภัยอันตรายโดยประการทั้งปวงเธอเนี่ยนะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยฟังธรรมอย่างมีความสุขเป็นต้นความคิดอย่างนี้เป็น เมตตามโนกรรมเนี่ยนะเมตตามโนกรรมก็หวังดีปรารถนาดีอย่าลืมว่าเมตตาต่อคนอื่น เมตตานั้นก็จะมารักษาเราเหมือนกันแต่ถ้าเราขาดเมตตาต่อผู้อื่น อกุศลที่อยู่ในใจเรานี่แหละเป็นตัวทำลายเราเขาเรียกแพ้ภูมิแก่ตัวเองเราแพ้ภัยแก่ตัวเองแพ้ภูมิคุ้มกันที่ไม่ค่อยดีเนี่ยนะแพ้ภูมิคุ้มกันคืออโทสะเนี่ยหมดไปเพราะฉะนั้นโทสะทั้งหลายก็ระบาดขึ้นมาก็เรียกเป็นโรคภูมิแพ้ทางความคิดเนี่ยนะ แพ้ไปหมดเห็นอะไรก็แพ้ไปหมดเนี่ยนะก็ คันตลอดคันทางความคิดถ้าอย่างนี้ก็นั่งก็ไม่เป็นสุขว่างั้นนอนก็ไม่เป็นสุขเดินก็ไม่เป็นสุข มีอยู่สูตรหนึ่งพระพุทธเจ้าตรัสถึงว่ามีสุนัขบางตัวที่มันเป็นโรคชนิดหนึ่ง โรคอะไรเอ่ย โรคเรื้อนโรครังแคเป็นต้นเนี่ยนะ มันก็ไปแหมหน้าหนาวแหมโรครังแคแล้วคู่กันหน้าหนาวเนี่ยนะเข้ากันหน้าหนาว ตากแดดก็แล้วอยู่ร่มไม้ก็แล้วอยู่ตรงไหนก็คันไปหมดเลยกันมีแต่ความเดือดร้อนนะนะ มันก็คนที่ขาดเมตตาทั้งหลายเนี่ยนะจริงๆแล้วก็เป็นแบบนั้น นะถ้าอยู่ด้วยอกุศลธรรมทั้งหลายจริงๆแล้วก็เป็นแบบนั้นเดือดร้อนไปทุกที่มีแต่ความทุกข์มีแต่ความยากมีแต่ความลำบากมีแต่ความคับแคบมีแต่ความคับแค้นเนี่ยนะ มันก็ฝึกเจริญเมตตาถ้าฆราวาสทั้งหลายก็คิดนะนะเช่นเจริญเมตตาให้พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายก็บอกขอพระผู้เป็นเจ้าจงเป็นสุขไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่เธอเนี่ยนะก็คืออะไรถ้าเจริญเมตตาแบบที่เราเจริญเจริญกันอยู่ก็เจริญว่า ขอสัตว์ทั้งปวงจงเป็นผู้มีสุขมีความเกษมมีตนถึงความสุขเถิดเรานึกถึงใครก็ขอให้เขาเนี่ยเป็นผู้มีสุขมีความเกษมมีตนถึงความสุขเถิดเนี่ยนะ ก็อย่างที่ในเมตตาสูตรนั่นแหละประโยคของเมตตาสูตรมีอยู่ประโยคเดียวขอสัตว์ทั้งปวงจงเป็นผู้มีสุขมีความเกษมมีตนถึงความสุขเถิดหลักการอยู่ตรงนั้นเป็นสาระสำคัญมันคิดถึงใครก็คิดว่าขอให้เป็นผู้มีสุขมีความเกษมมีตนถึงความสุขเถิดคิดถึงตัวเองก็บอกขอให้ตัวเองมีสุขมีความเกษมมีตนถึงความสุขเถิดจะคิดเบียดเบียนตนไปถึงไหนเนี่ยนะ ถ้าคิดถึงคนอื่นก็คิดให้คนอื่นเขามีความสุขมีความเกษมมีตนถึงความสุขเถิดจะรังแกคนอื่นทางความคิดไปถึงไหนเนี่ยนะใจดำจังเลยอย่างเงี้ยนะเพราะอะไรเพราะคิดให้คนอื่นเดือดร้อนคำพูดก็เหมือนกันก็พูดสิ่งใดที่ตัวเองไม่ต้องเดือดร้อนใจในวันหลังสิก็พูดสิ่งใดที่คนอื่นไม่เสียหายไม่ลำบากใจไม่เดือดร้อนต่อต่อไปสิสิ่งที่เราทำก็เหมือนกันมันโลกนี้ถ้าหากว่าทุกคนประกอบไปด้วยเมตตาทุกคนก็จะมีความสุขผู้ใดมีเมตตาผู้นั้นก็มีความสุขผู้ใดมีเมตตาผู้นั้นก็ปราศจากทุกข์เพราะอะไรเพราะอานิสงส์ของเมตตาพระองค์ก็ตรัสอยู่แล้วว่า อะไร หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลายเป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลายเทวดาช่วยปกปักรักษาไฟสาตรายาพิษเป็นต้นไม่กล้ำกลายเนี่ยนะแล้วก็ถ้าจะตาย สีหน้าผ่องใส ถ้าหากว่าจะตาย ก็ไม่ลืมเมตตาไม่ลืมคุณธรรมเหล่านี้พันคิดถึงอะไรก็ไปดีว่างั้นเพราะระลึกถึงความดีที่ตัวเองได้เคยทำไว้นึกถึงความชั่วไม่ได้เลยเพราะอาศัยเมตตา แล้วก็ สุคติพรหมโลกนะถ้าไม่บรรลุอรหัตผลก็อย่างน้อยก็ไปพรหมโลกได้เพราะอะไรเพราะเมตตาเนี่ยเป็นเครื่องอยู่เนี่ยนะเมตตาเนี่ยถ้านับเนื่องในพรหมวิหารเนี่ยนับว่าเป็นที่อยู่ที่ดี ในบรรดามนุษย์ที่อยู่จริงๆแล้วมีอยู่ ที่อยู่ทั้งหมดเนี่ยนะหนึ่งอิริยาบถวิหารอยู่ด้วยอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนอย่างสร้างบ้านสร้างที่อยู่ก็คือสร้างจะได้ยืนสบายนั่งสบายนั่งนอนสบายแค่นั้นแหละท่านสร้างบ้านที่ก็คือสร้างให้อิริยาบถสี่อยู่สบายเดินสบายนั่งสบายนอนสบายก็เลยเรียกว่าวิหารหมายความว่าวิหารหมายถึงที่อยู่เช่นเสนาสนะทั้งหลายที่เราอยู่บ้านช่องห้องหอทั้งหลายที่เราอยู่กันนี่เรียกว่าวิหารแปลว่าที่อยู่อยู่โดยการยืนเดินนั่งนอนเนี่ยนะ ที่อยู่ทั้งหลายภายนอกช่วยปกปักรักษาอะไร หลังคาทั้งหลายก็ปกปักความหนาวและความร้อนขออภัยความร้อนเป็นต้นเนี่ยนะที่ปกปักเมฆฝนถ้าฝาทั้งหลายช่วยป้องกันอะไร พื้นทั้งหลายช่วยรักษาอะไรข้าวของเครื่องใช้ช่วยให้สบายอย่างไรให้อยู่สบายอย่างไร ฉันใดก็ดีนี่เราก็มาดูว่าหนึ่งแล้วเราสร้างที่อยู่ให้แก่ใจบ้างไหมที่อยู่แห่งใจทั้งหลายหนึ่งพรหมวิหารสองทิพวิหารสามอริยวิหารเนี่ยนะ การสร้างพรหมวิหารก็สร้างใจให้ใจมีที่อยู่ให้มีใจมีที่พักเนี่ยนะให้ใจมีที่อยู่ใจก็จะได้อยู่สบายเพราะถ้าใจอยู่สบายด้วยพรหมวิหารจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนก็สบาย
ก้มกราบองค์พระพุทธา เมตตา แผ่ลงมาสู่ห้องดวงใจ ดวงจิตพ่อเลิศวิไล นำพา ไป สู่ทางแห่งปัญญา วิมุตติธรรม เป็นสิ่งเลอล้ำค่า ธรรมะพระศาสดานำพาสู่พระนิพพาน